มันบ่ถนัดไว้เกือบนี่ก็ได้
เฮ้ยกาย กูอยากกินบักทั่ววะ
บักทั่วปะติ
เออแล้ว
มันแมนบ่
แม่น
ข้าเจ้าสิบ่ว่ารักบ่ฝรั่ง
ห่วย มึงก็อย่าว่ารักไม่เรา
เสียงกูว่าจังได๋ซั่น
เขาเรียกว่าการยืมชั่วคราว
ว้ายยืมชั่วคราว
เออ
เออจำปี
จ้า
หดแล้ว คู่นี้เราก็ไปเก็บบักทั่วนี่เด้อ
ผู้ใดสั่ง
ยายแมวเราสั่ง
เขาสั่งหลายอยู่บ่ล่ะ
กะ สั่งหลายอยู่หรอกแต่ขันมันเราบ่เบิดก็ต้องเก็บมันเบิดคือเก่านะ จังได๋ มื้ออื่นเช้าเนี่ยพ่อจะได้สีฟาดโกนี่เอามาแล้วนี่
ฟาดกูนี่บ่
เออ
จ้าสิฟ้าวเฮ็ดค่ะคุณพ่อค่ะ
อืม เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ไหม
เดี๋ยวน้ำก่อน
เอาน้องสี่ไก่ ในฐานะกูหิว กูขอเสียสละเองมึงไปเก็บ
น้ำเอ้ย เสียสละหม่องใดวะ
เอานะเพื่อน
เอาวะ กูก็ได้ แกต้องเบิ่งต้นทางเด้อ
เออ
ขอบคุณนี่เด้อ เออเอารถบักลา
ลักบักทั่วบ่สู
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสูหยุดเลยขุนโจรทั้งสองสูนี่ มา หาขี้ลักขี้เล่มแต่น้อยแท้ใส่มึงดู บักแดล่ะเป็นคนออกความคิดนะ
เปล่าครับผมไม่ได้รักนะครับพุ่นครับบักกายรักผู้เดียว
ว้ายมึงเป็นคนบอกกูหรอกมึงเป็นคนวงการบักห้าเมือง
สูสองคนบ่ต้องเถียงกัน สูมีโทษเสมอดามดอกดังกัน มึงบ่เห็นบอกพ่อใหญ่ดิดใส่ปุ๋ยอ่นเพิ่นสิด่าสูเด้
เอ้ากูคือบ่เห็นว่ะ
กูก็เป็นคือกัน
สูบ่ต้องเว้าเลย ไปหนี พากันหาเฮ็ดอีกเด้อบัดนี้ ไปบักนี้
เอ้า อันนี้บ่แม่นเทื่อแรกครับอันนี้เทื่อที่สามครับ
ว้าย ถืออะไรก็สร้างบ่ต้องเฮ็ดไป โอ้เด็กน้อยซุมนี้ นิสัยบ่ดีแต่ว่า
ห่างเอ้ยบักถ้วยเอาบ่ได้กิน แถมถือป้ายอีก
เป็นพวกมึงเห็นว่า ว่าให้เบิ่งต้นทางไปนั่งเฝ้ากูอยู่
ต้นทางปานใด หันหลังเขาเอิ้นว่าต้นทางหั่น
ต้นทางจังไหนนั่งเฝ้ากูอยู่ กูเห็นว่ามึงอยู่นี่มาต้นทาง
นั่นแหละเอิ้นต้นทาง อันนี้ข้างทางบักปึก
ว้าย ต้นทาง
เออ
ทางทาง
เออ มึงเข้าใจผิดตรงไหน ไปเมื่อ